ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 เม็ดนะครับพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่ 5 นะครับ เดือน 7 นะครับ 2564 นะครับพี่น้อง ครับผม กะก่อนเฮาสิเข้าไปรับชมนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางตัวเลขนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับพี่น้องเนาะ กะบ่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมเนาะ ครับผม กะให้ไปแล้วกะมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะ สำหรับสูตร 2 เม็ดของเฮานะครับ กะสูตรนี้ของงวดที่แล้วนะครับพี่น้อง สูตร 2 เม็ดนี่กะงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ เข้าไป 72 72 กับ 24 นะครับพี่น้องเนาะ 72 กับ 24 นะครับ งวดที่แล้วนะครับ กะไอ้ฟัน 7 นะครับเนาะ กะมานะครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็ได้นะครับ ครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้เฮาก็ไปตามรับชมกันเลยนะครับเนาะ งวดนี้เลขตารางวันนะครับ ตารางวัน ตารางวันบ่าวหลองนะครับ มี 6 นะครับ แล้วก็มี 1 มี 8 แล้วก็มี 4 นะครับ แล้วก็มี 2 แล้วก็มี 0 นะครับพี่น้อง มี 6 มี 1 มี 8 มี 4 นะครับ แล้วก็มี 2 มี 0 นะครับเนาะ อันนี้ก็คือเลขตารางวันของบ่าวหลองนะครับ ส่วนจับคู่ จับคู่ 4 ตัวก่อนเนาะ จับคู่ 4 ตัวก็จะเป็น 84 41 นะครับ แล้วก็ 04 28 นะครับ 04 28 เนาะ วันนี้ตัวเด่น 3 ตัวนะครับ 814 นะครับ แล้วก็ 204 แล้วก็ 648 นะครับผม ที่บ่าวหลองให้ไป 4 ตัวก็เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็บอกมาว่า เฮ็ดแนวทาง 4 ตัวแน่นะครับเนาะ เพราะว่าบางพื้นที่ก็เลขหน้าชุด 6 ตัวนะครับ ก็เป็นเลขล่างนะครับพี่น้องเนาะ เล่นบ่คือกันนะครับเนาะ บางพื้นที่นะครับผม บัดนี้ก็ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองจะเอามาจับนะครับ จับ 2 เม็ดนะครับพี่น้อง ตัวใดเนาะครับงวดนี้ครับพี่น้อง มักตัวใดกันแน่นะครับ บ่าวหลองมัก 8 นะครับงวดนี้ บ่าวหลองมัก 8 นะครับ 1 กับ 4 นี่ 1 ก็มาหลายงวดแล้วครับพี่น้อง บ่แน่ครับพี่น้องงวดนี้เนาะ นะครับ เอา 8 กับ 1 นะครับพี่น้อง 8 กับ 1 8 กับ 1 จับคู่นะครับ 8 กับ 1 จับคู่เนาะ ก็จะมี 86 นะครับ แล้วก็ 80 82 นะครับ แล้วก็ 81 แล้วก็ 88 นะครับ ส่วนตัวเด่นเนาะ เด่น 1 ส่วนเด่น 1 ก็จะเป็น 10 นะครับ 10 เนาะ 12 16 นะครับ 16 แล้วก็ 14 นะครับ 10 16 18 ไปแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะเป็น งวดนี้จะมาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะพี่น้อง 11 ไปแล้วกันครับพี่น้อง นะครับผม 10 12 16 14 แล้วก็ 11 นะครับเนาะ นะครับ ในงวดนี้ของบ่าวหลองนะครับ มัก 1 กับ 8 นะครับ ส่วนตัวฟันเนาะ บ่าวหลองให้ฟันที่ 8 นะครับ ฟันที่ 8 รูด 1 นะครับเนาะ นะครับ ฟัน 8 รูด 1 นะครับ ส่วนตัวรองเนาะ ตัวรองนี่ก็เพิ่นก็มักมานะครับ ตัวรองนี่เนาะ ตัวรองนี่ก็บ่าวหลองก็เอามาในตารางนะครับพี่น้อง ก็บางท่านเพิ่นก็จับเอาตัวรองนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ความมักนะครับผมเนาะ แล้วแต่ความมักนะครับผม ก็จะมี 60 นะครับ 62 เนาะ ก็ 64 นะครับ 64 แล้วก็จะเป็น 40 แล้วก็ 42 48 นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ 60 62 64 40 42 48 นี่ตัวรองนะครับ ตัวรองจากตารางวันนะครับพี่น้อง กะบ่าวหลองก็จับมาจากตารางวันนะครับ กะเบิ่งเอานะครับ ถ้าบ่มักตัวเด่นตัวหยังกะที่บ่าวหลองจับให้กะตัวรองกะมานะครับ มาตลอดนะครับ งวดเมื่อกี้นี่กะ 24 นะครับ เพิ่นก็มาตัวรองนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองมักนะครับ งวดนี้ ก็จะมีนี่นะครับ 81 81 กับ 86 นะครับ ส่วน 1 ก็จะมี 16 แล้วก็ 14 นะครับ ส่วนตัวเด่นรองเนาะ ตัวเด่นรองนี่บ่าวหลองมัก 48 นะครับ 48 เนาะ 48 แล้วก็ 48 ตัวเดียวนะครับ ตัวเด่นรองบ่าวหลองมักนะครับผม ครับผม กะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะครับผม กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ บ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้อง กะผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่น้อง ตัวเลขกะมีหลุดมีเข้านะครับผม ครับ กะก่อนสิออกไปนะครับ บ่าวหลองกะขอกำลังใจเช่นเคยเด้อครับเนาะ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ นะครับ น้าๆ ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ